แมวหายแอนนาขอรูปแตงโมช่วยเจอทันที เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้พูดแบบสองมุมนะครับ ก็ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะซึ่งเรื่องนี้คือแมวน้องเบมบี้นะเป็นแมวของพี่แตงโมพี่แอนนาเขาเลี้ยงไว้อยู่ๆก็หายไปครับ ดูกล้องวงจรปิดก็เห็นอยู่แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ผ่านไปห้าชั่วโมงพี่แอนนาก็เดินไปที่รูปพี่แตงโมครับแล้วก็บอกว่ามึงกูไม่ไหวแล้วนะเว้ยกูเครียดมากเลยมึงช่วยกูหาหน่อย พอพูดจบเปิดประตูบ้านแมววิ่งเข้ามาทันทีเลย ก็เป็นอะไรที่เป็นปาฏิหาริย์จริงๆเหมือนกันนะมันก็มองได้สองมุมนะว่า คือแมวอะรอเข้าบ้านเองอยู่แล้วหรือเปล่า แต่อีกมุมหนึ่งก็เป็นไปได้ที่พี่แตงโมรักแมวมากรักพี่แอนนาแล้วก็มาช่วย ให้แมวกลับมาที่บ้านอย่างปลอดภัยถูกไหม เออมันก็เป็นไปได้หมดเราก็ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อืมแล้วเพราะว่าพี่แอนนาเขาก็รักพี่แตงโมมากใช่ไหมแล้วก็ยังคอยแบบ ติดตามเรื่องของพี่แตงโมให้ความยุติธรรมกับพี่แตงโมเรื่องทั้งแม่ทั้งนู่นทั้งนี่อะไรอย่างเงี้ยพวกเราเองก็ให้กำลังใจพี่แตงโมยังไม่ลืมผมก็ไม่ลืมครับแต่ว่าตามข่าวมันก็เงียบลงไปเยอะถูกไหมล่ะเออเรื่องนี้ใครคิดยังไงนะใครเคยเจอเรื่องราวแบบนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าเจอเรื่องแบบไหนแล้วก็คิดกับเรื่องนี้ยังไงนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะผมเชื่อไหมกับเรื่องนี้ เอ่อผมไม่เชื่อขนาดนั้นไม่ไม่งมงายแต่ก็ไม่ลบหลู่เออถ้าเป็นคนที่เรารักหรือว่าคนที่เราเคารพอะไรแบบนี้เราก็ให้เกียรติแล้วก็ ตามปกติก็ทำบุญทำบุญให้ถ้าเกิดว่าขอความช่วยเหลือก็ระลึกถึงอะไรแบบเนี้ยทั้งคนที่มีบุญคุณหรือว่าคนที่เป็น แบบเรารู้จักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ